ใครสายซีฟู้ดเตรียมใจสั่นได้เลย เพราะวันนี้เมียวจะพาไปดูขั้นตอนการทำเมนู ทะเลถังค่ะ ที่ใครได้ลองก็ต้องร้องว่า
โอ้โฮ
เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบสดๆเลยค่ะ ทั้งปูม้าไซส์ใหญ่ หมึกตัวโต กุ้งสดเด้งๆ หอยแน่นๆ สดทุกวัน นำซีฟู้ดทั้งหมดลงลวกในน้ำเดือด เติมเครื่องสมุนไพรไทย กลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะ ระหว่างรอซีฟู้ดเรามาทำซอสสูตรเด็ดของทางร้านกันค่ะ เติมพริกกระเทียมเนย เครื่องเทศและความลับที่อยู่ในน้ำลวกซีฟู้ดเมื่อตะกี้ เราเอามาเคี่ยวรวมกันให้ได้ซอสเข้มข้นหอมถึงใจ จากนั้นค่ะ ก็นำซีฟู้ดที่ลวกไว้มาคลุกเคล้าเข้ากับซอสแบบจัดเต็ม แค่เห็นก็หิวแล้วใช่ไหมคะ ตักใส่จานใหญ่ ตกแต่งสวยงามพร้อมเสิร์ฟ นี่แหละค่ะ ทะเลถังที่ไม่ธรรมดา เสร็จแล้วนะคะ ทะเลถังของอารีนาจานนี้อยากจะบอกว่าใครไม่มาลองถือว่าพลาดค่ะ ทะเลถังที่เนี่ยรสชาติมันกลมกล่อม นี่เป็นปูค่ะ ปูม้า ทะเลสดสดซีดจนปูต้องสะดุ้งอ่ะ วันนี้ขอมาถล่มร้านตัวเองเลยนะคะ เมนูที่มาต้องลองแนะนำเลยค่ะ ทะเลถังอารีนาซอสมันเข้มข้นถึงใจมากเลยนะคะทุกคน มีทั้งปู มีทั้งหมึก มีทั้งกุ้ง แล้วก็มีหอยค่ะ กินแกล้มกับข้าวโพดนี่โหฟิน หืมสายแซ่บสายกินต้องมาจัดนะคะ ที่ร้านอารีนาพิซซ่า มีสองสาขา ใครสะดวกไปในเมืองก็สาขาหนึ่ง นิพัฒน์อุทิศสอง ใครอยากจะมานอกเมืองมีที่จอด สาขาหาดใหญ่ในเลยค่ะ หลังธนาคารกสิกร
แล้วอย่าลืมกดหัวใจให้เหมียวนะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้หิวไปด้วยกัน แล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะว่า คุณลองกินอะไรก่อนในทะเลถัง กุ้งหมึกหรือปู เหมียวรออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ